เมื่อวานได้มีโอกาสนะครับ ไปเซ็นสัญญาที่ที่ดินนะครับ เรื่องแบ่งแยกในนามเดิมนะครับ ก็จะมาบอก แชร์ความรู้หรือว่าเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ คือเฟส2ผมเนี่ย ก็เจ้าของที่นะครับ ก็ได้ให้ เรามาจำที่ดินนะครับ เหมือนกับว่าแบ่งแยกในนามเดิมนะ แบ่งแยกในนามเดิม แล้วก็เราก็ให้เงินมาจำเขานะครับ แล้วเราก็สามารถก่อสร้างได้แล้ว เวลาเราโอนบ้านหนึ่งหลังหนึ่งแปลงแล้วก็ให้ค่าที่ดินเขานะครับ ของผมเนี่ยได้มา4แปลงนะครับ เป็นจำนวนประมาณ200ตารางวานะครับ ก็ได้มัดจำไป300,000นะครับ แต่ว่า เมื่อวานที่ไปที่ดินเนี่ยก็คือ โฉนดยังไม่ออกนะครับ เทคนิคของผมก็คือผมก็ไปทำที่ที่ดินเลยนะครับ ไปเซ็นสัญญาที่ที่ดินเลยนะครับ ว่ามัดจำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเซ็นสัญญาเขียนกัน นะครับ เขาเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขนะครับ ก็ผมก็ได้มัดจำไป 150,000 บาทนะครับ แล้วก็รอโฉนดออกนะครับ แล้วก็จะให้อีก 150,000 บาทนะครับ ที่ดินน่ะมันประมาณ2ล้านนะครับ ผมมัดจำ300,000แต่ว่าก็คุยกันว่า ผมมัดจำ100,000ก่อนนะครับ เดี๋ยวโฉนดออกเนี่ยผมให้อีก แล้วก็สัญญา1ปีเริ่มจากวันที่โฉนดออกนะครับ คุยดีๆนะครับ เริ่มจากวันที่โฉนดออกนะครับ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่า ถ้าเริ่มจากวันที่ มัดจำครั้งแรกอ่ะ คือการรอโฉนดออกอ่ะ บางที 2-3 เดือนนะครับ แล้วสัญญาเราปีหนึ่งอ่ะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรนะทำอะไรไม่ได้นะครับ จะก่อสร้างก็ไม่ได้นะครับ ต้องรอใบอนุญาตก่อนอะไรเงี้ยนะครับ รอโฉนดก่อน จริงๆมันก็ทำได้แหละครับ แต่ว่าถ้าเราทำก่อนใบอนุญาตมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ